ให้ให้ให้มันดันขึ้นมาอีก
มันมันหลุบทางนี้ก็เลยให้มัน ดึงนวลลงมาใส่
มันดันใส่ตี
อืม เอาว่าไปกินข้าวง่ายง่ายเตะ
มันตีเลี้ยวอยู่นี่
อ๋อแล้วนี่สักก้อนเตะ
คนละครึ่งเลี้ยวตัว เลี้ยวบ่ดีบ่บ่ได้นั่นก็ กำหนดมันพอดีพอดีเลย
อืม
ที่ว่าจะเหนียวมาเจ็ดถุง
เตะพอพอดีเห็นว่าตา
อืม อืมนี่แหละเป็นไว้มันเบิดเจ็ด
ก็สิเหลืออยู่ถุงหนึ่งอยู่เนาะ
อืม โอ้ย ปีกายเพิ่นเบิดหกปีนี้เพิ่นเอาเจ็ดนะ
โบเอาเจ็ดก็ถือว่าพอดี
อืม
ข่อยก็มักที่แหละซุมื้อนี่ตะกี้มักห้างบัดนี้
แต่ที่ก็บ่เสียหายดอกเพราะว่ามัน
เออพอมันน่าคุมอยู่เฮาก็ใส่ปุ๋ยเอา
น่าคุมทั้งมันบ่มีหญ้า
อืม
เกิดขึ้นมาก็มีแต่เขา มันก็สิเฮ้ย เราท่านไปเลยเนาะ
ฮอดเวลาแล้วพี่น้องตกปีมากก็หว่านข้าว ข้าวเดียวก็หว่านข้าวข้าวเดียวก็เกี่ยวข้าว ข้าวเดียวก็สงกรานต์ข้าวเดียวก็ปีใหม่ เฮ็ดนา เฮ็ดนาดำนาเม็ด ซุมื้อนี่ รถคู่ปตาเดินตามมีอยู่กับจ้างรถ ใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดให้คือเก่า อู้นยายเอ๋อเลาหว่านอยู่ทางกับลูกชาย ยายยนนี่แหละกับพ่อใหญ่เดชหว่าน ซอยกันสี่คน มันมีนาอยู่ประมาณสิบไร่กะหว่านมาแต่พูนฟังทางผลแล้วแล้วเหลือนี่ให้เป็นให้สุดท้าย เมล็ดพันธุ์ก็ซื้อ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่นที่พี่น้องยายยนก็เอา อัน ต้องตีสุปีเขา คัดเลือกเขาอย่างดี เลือกเขาปลูกแล้วก็ฟาดเอา ให้นี่เป็นไห้บักใหญ่เลยเนี่ย สังเกตเบิ่งเขาปลูกยายยนงามงามเด้พี่น้อง เขาปลูกนี่เป็นเขาปลูกพันธุ์ของ ผู้อันของในหลวงเพิ่นแต่สามปีแล้วล่ะเอามาคัดพันธุ์ไว้ ได้ ก็บ่ได้ทันได้ซื้อจักเที่ยอยู่คัดเอาปีใดมัน นั่นก็ฮอดยามเอาเขาปลูกก็เลือกเลือกอยู่ไร่นาแล้วก็มาเลือกอยู่ทางเครื่องแล้วก็ฟาดเอาเกิดดีขนาดเลยพี่น้องบ่พลาด สมัยแต่ก่อนนี่ยายยนเอาแต่เขาอยู่เหล่าตักอยู่เหล่าเขาแข็ง แล้วก็เกิดบ่ค่อยดี ก็เลยเปลี่ยนเฮ็ดแบบสมัยโบราณต้องเลือกข้าวปลูกประจำถ้าบ่เลือกมันก็เกิดบ่ดีก็เสียเวลาไปอีก แต่ว่าปีนี้นี่ เลือก เลือกได้สามสี่ปีแล้วเหรอพี่น้องแต่เลือกมาอย่างนี้ก็ เกิดดีตลอดบ้านลงซ้ำใดก็เกิดซ้ำนั้น น้ำสากับบกลงหลายแล้ว กุ้งก็หลายหลายพี่น้องปล่อยแตะพุ่นล่ะกุ้งนี่ ใส่ใส่นี่ได้เทละเครื่องซ้ำพุ่น แต่มัน ผู้ได้อยากอะ กิน ใส่ใส่ย้อนลงสีหาหลังกับพ่อกิน เหลือหลายปานใดเอ๊ะ
ก็น้ำน้องนี่ไหลขึ้นใส่ขึ้นเลย
เออเริ่มใส่แล้วเพราะว่าเอาบ่หอยลงหลายปล่อยบ่หอยจูบหลาย ว่ามันสีสามถังสีแล้วติแต่ที่ปล่อยบ่หอยอยู่นี่
คุณคุณเริ่มออกเขียวมาแล้ว
อืมแล้วเริ่มสีเขียวเริ่มสีใสแล้ว เอาบ่หอยจูบมาลง แต่ว่าปีนี้มันสิเป็นจั่งใดฝน น้ำมันคือบกหลายค่ะแต่ กล้วยก็บ่ค่อยงามพี่น้องกล้วยแล้งแล้วก็ได้ ทางทางผลกล้วย ผู้เฒ่ามันนี่บ่หิวข้าวแท้สวยแล้ว แต่ว่าหน้านั้นก็สิอีกประมาณจักสิ้น สิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือนกรกฎาจังสิหว่านเพราะว่ามันเป็นข้าวเจ้าก็ต้องหว่านสีละละจักหน่อยมันจังสิเอาทัน พวกนี้มันเป็นข้าวกขหก หว่านข้าวขอหกทั้งหมดตรงนั้น หกไร่กว่าก็เป็น เอาข้าวเจ้าลงทั้งหมดเลย